สวัสดีครับ ส่งงานลูกค้ามาอีกแล้วนะครับ Vsr สิบ Double bell ตัวไกล สี่สิบห้า องศานะ ปัญหาเดิมๆคือดึงดึงแล้วลูกสูบไม่ล็อกลั่นกลับ <laughs> เป็นทุกตัว <laughs> ไม่ไม่ต้องสงสัยเป็นทุกตัวแต่ก็ปัญหาหลักๆเลยนี่เลยเออการกลางแอนปลายเสียศึก <laughs> แต่ตัวนี้เอ่อลงหมดแล้วทั้งสามตัวเลยชุดเลยครบชุดเพราะว่าปืนทำแรงห้าร้อยกว่านะแต่การเนี่ยลูกสูบรุ่นเก่ารุ่นคู่เออไม่ใช่รุ่นเก่ารุ่นคู่ปืนมาเห็นไหมมันอลูมิเนียมมันอ่อนนะว่าปลายมันแหว่งหน่อยมันก็ไม่เกาะแล้วใช้รุ่นสแตนเลสท้ายสแตนเลสใส่ไปแล้วไกด์หลอดสูตรเรียบร้อยใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะ ตัวนี้ทำแม่นด้วยนะครับเพราะว่าขากดเดิมพลาสติกไม่ได้เรื่องใส่ขากดแต่งแบบนี้อันนั้นอลอยยางฮอบแต่งบูประคองท่อเรียบร้อยตัวนี้ทั้งแม่น แรง ทน <laughs> ครบหมดเลย <laughs> แต่ครบอยู่ อะไรมันยาวไหลอีกแล้ว <laughs> ตัวนี้ไหลมากไม่เท่าไหร่ตัวนี้ประมาณห้าร้อยสามสิบนะเดี๋ยวฟังเสียง <laughs> ดันดีดันตุ๊บเลย ดันดีเนี่ย ไหลจิ๊บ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 ดันเนี่ยจิ๊บจิ๊บ เออสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาส่งเข้ามานะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามผลงานสวัสดีครับ